EP นี้เนี่ยเราจะพาไปกินชาบูค่ะ มี 18 น้ำชาบู เก็บผักได้ไม่อั้น
จะเก็บกลับบ้านก็ได้นะ
โอ้
ขนมจะมาจากของในร้านไข่เป็ดที่เราปลูกเอง
ขอดูต้นไข่เป็ดหน่อย
แล้วก็มีน้องกระต่ายที่เราปลูกเอาไว้เอ้ยไม่ใช่ปลูกเอาไว้
ปลูกกระต่ายแล้วหนึ่ง
ฉัน กระตา
เอาไว้โก้อย่างนี้เดี๋ยววันนี้
กมน.ขอต้อนรับเพื่อนนะคะ
อาจจะมาเป็นพิธีกรร่วมในอนาคตนี่
เขาคือลูกชายเจ้าของโรงน้ำแข็งที่ใหญ่ที่สุดในพิจิตรเพราะอะไรคุณพูดได้ไหมคุณพูด on air ได้ไหมเนี่ย
ผมเลิกกับคนคนหนึ่ง
เอ็นดูเพื่อนเราด้วยนะคะ
เทปหน้าวันไหนนะ
เทปหน้าวันไหนไม่รู้ รู้แต่ว่าชาบูต้องมากินที่นี่นะคะ บ้านสวนอบอวลรัก ฮัลโหล ตอนนี้อยู่ที่กรุงเทพเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าบรรยากาศไม่เหมือนอยู่กรุงเทพเลย เป็น feel บ้านสวนสุดๆ และ EP นี้เนี่ยเราจะพาไปกินชาบูค่ะ คือเป็นชาบูอยู่ในบ้านสวนที่แบบอบอวลรักจ้า นี่จ้า บ้านสวนอบอวลรัก ร้านนี้มันพิเศษตรงที่ว่าเขาปลูกผักเอง มีสวนเองอยู่ในพื้นที่ของเขาในกรุงเทพอะค่ะ เขาก็เลยให้ลูกค้าอย่างเราสามารถเก็บผักได้ไม่อั้น ไปกินกับชาบูของเขาได้เลย แล้วแบบเขาบอกว่ามันมี 18 น้ำชาบู โอ้โห คือแบบการมากินชาบูเรายังไม่ได้แบบ up level ความเก่งถึงกับกินชาบูคนเดียวได้ EP นี้เราก็เลย มี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
กมน.ขอต้อนรับเพื่อนนะคะ เป็นเพื่อนในชีวิตจริงๆ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
มานั่งกินชาบู
เป็นแขกคนแรกปะ
เป็นแขกคนแรก
ถือว่าเป็นเกียรติมากสำหรับผมนะฮะก็ยูโดธรรม์ธัชนะครับผมก็
นี่
<laughs> เป็นเพื่อนกับอายมาโอ้ยนานมากเล่นละครเรื่องแรกคือเจออายเลยก็ ที่ได้มาออกกมอนอนะฮะ
ดีใจมากเหมือนกัน
ดีใจมาก
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยคนนั้นคือใครอะ
อะไรอ่ะ
รายการเราอยากจะทำอะไรก็ทำโปรดิวเซอร์อยากจะเดินในขณะที่แขกรับเชิญสุดหล่อของฉันก็แย่งซีนมาก
ถ่ายอยู่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าไปกินข้างในกันดีกว่า
ใช่ แกวันนี้คือแกมากินชาบูกับเราอะแล้วแกก็ดำเนินรายการกับเราเลยได้ปะ
อ๋อ ได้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 
ฝาก
moderator
ทุกคนนะคะ ลูกเพจกมน.เอ็นดูเพื่อนเราด้วยนะคะ เพื่อนรักของเรา
อาจจะ มาเป็นพิธีกรร่วมในอนาคตนี่
แต่ว่าจ้างด้วยชาบูตลอดไป
จะขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อน
ได้ปะ ตอนนี้เจอเจ้าของร้านแล้วค่ะ ขอคุยก่อนนะคะ สวัสดีค่ะพี่โนพี่โนอาจจะงงนะคะ ว่าทำไมถึงใช้กล้องนี้ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไปกล้องหลักค่ะ ปุ้ง ตามสบายเลยนะคะ พี่ทำเหมือนเป็นร้านตัวเองเลยค่ะ
นี่เป็นร้านเขา
เขาดูเกรงใจฉัน
เออพี่ไม่ต้องเกรงใจไม่ได้ข่าวว่าคุณเคยเรียนที่เดินด้วยใช่ไหม
คุณไม่ได้ข่าวจากไหน
เมื่อกี้เขาพูดให้ผมฟัง
อ๋อ
โป๊แล้ว
แถวนี้คือแถวโรงเรียนเก่าเราทุกคน ที่นี่คือประชาอุทิศซอย
เออ
14
ดีใจมากครับที่มีรุ่นน้องเป็นดาราน่ารัก
ป้าเขินอะโดดลงน้ำดีกว่า
เอออยากเห็นอยากเห็นคนดูอยากเห็น
พอเลยพอเลย
น้ำสะอาดนะครับ
พี่นพขุดคลองเองเลยเหรอคะ
ชาวสวนเรียกว่าท้องร่องนะครับ
อืม
พี่นพจ๋าพื้นที่ตรงนี้กี่ใหญ่
กี่ไร่
กี่ใหญ่ เราไม่รู้ว่ามันจะถึงไร่ไหมหรือไม่ถึง
กี่ไร่
4 ไร่ครับ
ไร่หรือยัง
โอ้
ไม่เยอะมากนะครับ
ไม่ถือว่าข้างในด้วยป่ะครับ
พี่ เยอะ
ถ้ารวมไปกันคือ7ไร่
บีบีกันของคุณพี่เหรอคะ
ใช่ครับ
งั้นวันนี้เราไปเรียนบีบีกันกันดี
เล่นไหมครับมีเพนบอลด้วย
แยกอีกเทปแล้วกัน
มีรีสอร์ทด้วยอยู่ที่นครนายก
ไปเลยค่ะไป
สวยมากนะครับอยู่กลางทุ่งนาเลย
ระหว่างร้านกับหนูใครสวยกว่ากันคะ
สีกันเลยครับ
ดีใจกว่าได้สูสีกับร้าน อันนี้หนูเอาตะกร้าผักไปเก็บผักได้เลย
ได้เลยครับจริงๆซุปแล้วเรามันช้าคือมีทั้งหมด18น้ำซุปเวลาที่แม่ครัวเขาทำเนี่ยเขาจะทำทีละหม้อซุปแนวแบบ homemade แล้วในระหว่างที่เขาทำน้ำซุปเนี่ยเขาก็จะแจกสามารถมีตะกร้าไปเดินเก็บผักได้เองแล้วระหว่างทางก็คือเดินเก็บได้เรื่อยๆเท่าไหร่ก็ได้
เก็บเท่าไหร่ก็ได้ เพื่อเอามากินในมื้อนี้ของเรา
ใช่ครับบางคนจะเก็บกลับบ้านก็ได้นะ
เฮ้ยแล้ว
เราคิดได้ไงอ่ะเราคิดได้ไง
คุณเก็บเงินไหมอ่ะ
ไม่ได้คิดเงินครับคือผมมาสมัยก่อนอาชีพเดิมคือปลูกเห็ด
ค่ะ
เออ
เราก็รู้สึกว่าน่าจะปลูกผักด้วยมันจะได้ทานกับชาบูได้แต่ผักเรามันก็ไม่ได้แบบว่าจะก็ผักธรรมดาครับปลูกตามยถากรรมอะครับ
ก็คือมันขึ้นตามธรรมชาติเป็นออร์แกนิก
เออ
เราไม่สามารถจะใส่สารเคมีได้เพราะว่าลูกค้าเก็บทุกวัน
คือมั่นใจได้แน่ๆว่าที่นี่คือไม่ได้ใช้สารพิษเลย
ไม่มี เนี่ยอันนี้เราก็จะเจอแปลงผักอยู่ตามเส้น
ร้านเก็บผัก
Water Great
ทางการเดินตลอดถูกต้องครับไม่เก่งมากเลยรู้ได้ไงครับ
อ้าว
หารู้
ทำไมมันต้องไม่รู้
ครับอันนี้ว่า
พี่น้อง
อันนี้คือแบบว่าปลูกแบบตามยถากรรมเลยครับก็น่ารักอยู่นะครับ
ใช่ครับ ก็คือ
สวยมากแล้วประเด็นหนูว่าพี่โชคดีด้วยเพราะว่าอันเนี้ยคือติดริมคลองความโฟลว์ของลมบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใช่ใช่ โอ้ย้อนผมตอนไปเด็กๆที่นี่คือวิวดีมากคือรอบข้างที่เห็นเป็นตึกนี่คือเป็นต้นมะพร้าวหมดเลย20 ปีหลังก็เปลี่ยนเป็นอย่างเงี้ยครับครับ
แต่ในขณะที่รอบๆข้างคือเริ่มปลูกเริ่มอะไรพี่ก็คือ
เริ่มแบบมี
ใช่เราก็กดเหมือนกดพอสเอาไว้
แบบ อยากกดพอสไปบ้างอ่ะ
เพราะอะไรวะเพราะอายุ
มันจะเปลี่ยน
พอจะอยู่
พอสอะไรเยอะ ครับ
แต่จะบอกว่าคุณ watercress ของคุณอันนี้อยู่ใกล้กันคือผักกระสัง
คล้ายๆคล้ายๆกระหังปะ
ใช่อันเนี้ยถ้าเรามาติดกระด้งใช่ไหมกระสังมันก็จะบินอย่างเงี้ย
เออ เอาเว้ยมาว่ะแล้วมันคืออะไร
คือหญ้าครับ
อ๋อ
แต่ว่าไม่ต้องห่วงครับแล้วเราจะเก็บเราจะมีพนักงานล้างให้ตรวจสอบอีกทีว่าผักหรือหญ้าครับเพราะไม่งั้นลูกค้าทานหญ้าแน่นอนแล้วก็จะมีจิงจูฉ่ายครับที่เป็นไฮไลท์ที่นี่คือจิงจูฉ่าย
ตอนแรกคิดว่าอะไรรู้ปะคิดว่าเป็นขึ้นช่ายเออ
ขึ้นช่าย คล้ายๆกันอันนี้หนูเก็บเพื่อเอาไปต้มกินได้ใช่ไหมคะ
ได้เลยครับ
อันนี้คือเราต้องตัดตั้งแต่ตรงไหนครับ
ตัดจริงๆตัดยอดครับใช่ครับ
เราต้องตัดใจอ่ะ
ตัด
อย่าให้เหลือความรักอะไรอย่างเงี้ย
ที่นี่มีผักกี่ชนิดอะคะ
ประมาณ10นะครับแต่บางชนิดเราก็ปลูกเอาไว้สำหรับใช้ทำอาหารผักที่ทานชาบูได้มีประมาณ5อย่างครับ
ใช่
มีฉ่ายวอเตอร์เกสมีตำลึงหวาน
มี อุ้ยตำลึงหวานไปครับไปไปไปครับไป
รู้จักเหรอครับ
อ้าวแล้วมันต่างจากตำลึงที่เลื้อยๆปกติไหม
มันใส่น้ำตาลด้วย
อ๋อไม่เป็นแอสปาร์แตมเพราะว่ามันเป็นสารให้ความหวานจากน้ำตาลหรือเปล่า
ตัดเต็มด้วย
ป่ะ
มันไปดูตำลึง
เดี๋ยวตำลึงหวานยังไม่รู้เลยตำลึง
มีตำลึงแล้วก็มีอะไรอีกสองอันมีอะไรบ้างครับ
แล้วก็มีผักโขมครับ
ตำลึงหวานเป็นยังไง
โขม
เกือบแล้วค่ะ
เป็นไรคะอุ้ยเธอ
ไม่มีอะไรค่ะ รายการกมนอ่ะจากตอนแรกอ่ะเป็นรายการน่ารักน่ารักอ่ะพอมีเพื่อนมารู้เลยว่าจริงๆชีวิตจริงเรา มันน่ารักกว่า
เรื่องนี้ครับอันนี้คือตำลึงหวาน
อุ้ยน่ากิน
ไม่เคยเห็นเลย
ไม่อร่อย จริงๆถ้าคนอีสานนะครับเขาจะเรียกว่าอ่อมแซบครับ
ครับอ๋อ
อ๋อ
นี่ดอกของเขาครับ
ดอกอ่อมแซบกินได้นี่
ใช่ครับบางคนเขาก็ทานกัน
มีอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะพี่เลี้ยงเต่าเหรอคะ
พี่ไอ
มีเต่าด้วยเหรอครับ
นี่
อ๋อเต่าครับเต่า
เต่าเต่าจริงๆด้วยโอ้ยดีมาก
แต่ชอบเมื่อกี้นะที่เราถามว่ามีตับด้วยเหรอครับ
สรุปว่า อันนี้ต้นปาล์มเหรอคะ
อันนี้คือมะพร้าวน้ำหอมครับอันนี้แหละครับที่เราเอามาทำน้ำซุป
ก็คือเป็นวัตถุดิบที่เราเอาไปลงน้ำซุป
โอ้อันนี้คือเมนหลักของร้านเลยคือคุณแม่ทำขนมเองใช่ไหมครับ
ไม่รู้
ไม่รู้
อ๋อ ไม่เคยถ่ายรายการแล้วโก้อย่างเงี้ยมาก่อนเลย ขนมก็คือจะมาจากของในร้านคือไข่เป็ดมะพร้าวที่เราปลูกเอง
ไข่เป็ดก็ปลูกเองเหรอ
ถูกต้องเป็ดแล้วก็ปลูกเอง
ขอดูต้นไข่เป็ดหน่อย
ไม่วันนี้มันเช้าอยู่มันเช้า
โอเคครับรายการที่มาถ่ายที่ร้านอ่ะจะมี2เหตุผลที่มาถ่ายอย่างแรกคือจะมาชาบูเก็บผักที่มันแปลกรายการอีกรายการนึงคือมากินซุปมะพร้าวอ่อนครับ
และหนูคือรายการที่3
ที่จะมาคุยตลกปกฮา
ที่
ที่หนูจะมาเล่นตลกประเด็นโป๊กตึง
ครับผม
น่ารักไหมคะ
น่ารักมากครับ จริงๆเห็นอย่างนี้ปลาเยอะมากนะครับเราใส่ปลาไปเป็นหมื่นตัวเลยในนี้ครับ
ตอนนี้เหลือเท่าไหร่ครับ
อาจจะเหลือแค่100 <laughs> ตายหมดแล้วโดนกินหมดแล้วครับ
คุณพี่จับเขากินเหรอ
ไม่กินครับแต่เคยคิดนะฮะช่วงโควิดถ้าเราไม่มีอะไรกินเราคงต้องกินปลาเราไม่เคยคิดว่าไอ้วิถีเกษตรมันจำเป็นใช่ไหมครับเพราะว่าเราใช้เงินในการไปซื้อมันตลอดแต่พอวันหนึ่งที่มันเกิดโควิดซึ่งเราไม่มีใครจะเชื่อว่ามันจะมีเกิดโควิดขึ้นมาในโลกใบนี้ทำให้เรารู้สึกว่ามีเงินก็ไม่สามารถหาซื้อของกินได้ผมจำช็อตหนึ่งที่ผมออกไปแมคโครแล้วแบบหูรถติดเข้าแมคโครไม่ได้อะมันกลายว่าเรามีเงินนะแต่เราไม่สามารถซื้ออะไรกินได้เราก็เลยกลับมาย้อน เรายังมีผักที่เราปลูกเองมีเห็ดมีปลาด้วยเหมือนกับเป็นสิ่งที่สอนเรานะครับช่วงโควิดเนี่ย
ตอนนั้นเป็นแบบ turning point อะไรบางอย่างเลยเนาะทำให้แบบคนมันแบบ
ใช่ผมทำให้รู้สึกว่า ดาราหรือหลายๆคนเนี่ยหันหลังให้กับเมืองแล้วไปหันหน้าเข้าสู่ธรรมชาติเยอะมาก
ใช่
นี่ครับหนึ่งในนั้น
หนึ่งในนั้น
จริงๆนะครับ
ธรรมชาติบำบัดครับดีแต่ว่าผักร้านเราอ่ะกิมมิกเลยจริงๆคือร้านเราจะไม่ทานผักต้นแก่เพราะว่าถ้าเราทานต้นแก่มันต้องฉีดยาฆ่าแมลงครับ
อ้าวแมลงเขาไม่กินต้นอ่อนเหรอคะ
ยังไม่ทานนะครับมันยังไม่มา
แล้วพวกแบบสารอาหารตอนอ่อนกับตอนแก่นี้มันต่างกันไหมครับ
ยังไงผักอ่อนก็อร่อยกว่าผักแก่
เหมือนที่เวลาเราชอบแฟนอ่อนๆมากกว่าแฟนคนแก่
ครับ มันนุ่มนวลกว่านะครับรสชาติมันดีกว่ามันไม่แข็งนะ
หมายถึงผักอะเหรอคะ
ผักครับผักครับ
นอกจากผักก็ยังจะมีแบบน้องเป็ดน้องไก่
มีเป็ดไก่นะครับแล้วก็มีห่านไข่ไก่กับไข่เป็ดก็คือเอามาใช้ในร้านอยู่แล้วครับแล้วก็มีน้องกระต่ายที่เราปลูกเอาไว้เอ้ยไม่ใช่ปลูกเอาไว้
ปลูกกระต่ายแล้วหนึ่ง
ฉัน กระต่าย
เอาไว้โก้อย่างนี้เดี๋ยววันนี้
มีกระต่าย
เลี้ยงเพราะว่าความชอบส่วนตัวมันน่ารักครับแล้วก็จะมีปลาที่เราเลี้ยงเอาไว้อยู่แล้ว
จริงๆกิจกรรมที่นี่ก็แบบเยอะ
เยอะนะ
มันเหมือนเป็นกิจกรรมแต่จริงๆมันคือไลฟ์สไตล์ของร้านเราจริงๆพยายามจะสื่อให้เห็นว่านี่คือวิถีของคนที่ทำเกษตร
หนูชอบอะหนูรู้สึกว่ามีอย่างนี้อยู่ในกรุงเทพอะมันว้าวสำหรับหนูมากเลยเพราะปกติเราจะต้องเจอสิ่งเนี้ยเวลาเราออกต่างจังหวัดไปแล้ว
อืม
ครับ
ใช่ไปกินดีกว่า
ป้าขอกินชาบูไปชาบูนะ
ไปทานชาบูครับ
ไปค่ะ
เย้ น่ากินมากนะคะ แบบน่ากินมาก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 เลย เขาเอาจิงจูฉ่ายกับ watercress ที่เราเก็บเนี่ย เอามา mix กับชุดผักของเขาเซตที่มันแบบสวยงามต่างๆนานาอ่อมแซบอ่อมเซิร์ฟที่ผ่านมากมนรีวิวเนื้อไม่ได้เลย แต่วันนี้มีเพื่อนแล้วมารีวิวให้
ครับ
มาแล้วเมนูต่างๆหุยขอตั้งสติก่อน เพราะว่ามันหลากหลายมากกับน้ำจิ้ม
มีน้ำจิ้มสุกี้มีน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็มีน้ำจิ้มพอนสึ
เฮ้ยคือแบบหลากหลายมากจริงๆค่ะ
ใช่
จะบอกว่าที่เนี่ยเขามี 18 น้ำซุปแต่เราอะขอมาเป็น
ใช่
8 น้ำซุปก่อน
อันนี้ต้มยำน้ำข้นที่มีมะพร้าวอ่อนแล้วอันนี้อีกอันหนึ่งอันนี้ก็เป็นมะพร้าวหลงหม้อเป็นทำจากมะพร้าวน้ำหอมที่มาจากต้นนู้น
เพื่อน จินตนาการไม่ออกว่ะ มันคือน้ำมะพร้าวแน่ๆ ถ้าเดานะ จะเป็น feel เหมือนแบบกินน้ำมะพร้าวน้ำหอม ใช่
คือน้ำมะพร้าว
มันคือเอาน้ำมะพร้าวน้ำหอม
ใช่
มาเป็นน้ำซุป คุ
คุณนกฮะ
ณนบคะ
น้ำซุปคือดี
คือถ้าคนไม่ชอบทานซุปหวานนะครับจะไม่แนะนำเลยเพราะว่ามันเป็นซุปหวานที่มาจากความหวานของมะพร้าวจริง
เออ ใช่
แล้วมีส่วนผสมอื่นอีกไหมคะ
ๆน้ำกระดูกหมูนิดนึงครับอันนี้เป็น พริกแห้งทอดครับอันนี้เป็นต้มโจนะครับ
โอ้อันนี้
อ๋อที่บอกว่าเป็น signature ของคนระยอง
ใช่ครับ
เฮ้ยต้มโจอร่อยมากเลยอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
ใช่
มันจะเป็นซุปที่ใส่ทั้งขิงใส่ทั้งผักกาดดองใส่ทั้งบ๊วย
อร่อย
แป๊บหนึ่งนะไอ้มะพร้าวหลงหม้อเราแบบเอาไข่ลงไปนี่มันจะเป็นอะไรไหมครับ
ไม่เป็นไรครับไข่หมูใส่ผักกะหล่ำปีลงไปแครอทลงไปนะครับหมูไข่ผัก
เฮ้ลาวสู
กะหล่ำปีกับ
ละนายบอกว่าขัดให้แล้วนี่คือผักกระสัง
ตาย
ใช่
ไอ้ทำคอนเทนต์วะเนี่ย
ใช่ ผักกระสังกินได้ไหมอยากรู้ถ้ากินได้เดี๋ยวให้ยูโดกินโชว์
อ่ะ
ฝึกไว้ กินได้ อ้าวผักกระสังกินได้จริงเหรอ
ผมว่าไม่เรา
อ้าวเนี่ยชอบเป็นอยู่เนี่ยแล้วก็ปิดแล้วก็เปิด
ไม่ถึงว่ารักรอเรือรักรอลิง
รักรอเรือ อ้าวคนละครึ่ง
คนละครึ่ง
ลองดู
เนี่ยอยู่ดีไม่ว่าดีชีวิตมึงเนี่ย
ดูนะคะยูโดไป
มันจะดีเหรอครับ ครับ
เฮ้ย
เป็นอะไรที่บอกนะครับ
เฮ้ยอร่อย
ปลูกผักกระสังเลยต่อไปไม่ต้องปลูกผักอื่นแล้ว
ผักกระสังอร่อย
เป็นรายการแรกเลยครับที่เปลี่ยนจากหญ้าเป็นผักให้เรา
คือเราว่ามาร้านนี้แค่เก็บผักเก็บอะไรก็สนุกแล้วมันเพลินมากเพลินตั้งแต่เดินเข้าร้านมาแล้วเราก็แบบเฮ้ยมีอะไรให้ทำเยอะแยะแถมซุปก็มีให้เลือกเยอะเมนูคือหลากหลายมาก
พี่น้องเป็นคนคิดเมนูอาหารเองปะ
ใช่ครับ
เก่งนะมาเรียนรู้กับเขาหน่อยไหม
แรงเกิ
ค่อยๆคิดไปเรื่อยๆนะครับ ตอนแรกก่อนจะมีโควิดนะครับ เรามีแค่ 7 น้ำซุปนะ แล้วช่วงโควิดมันว่างครับ ก็เลยคิดเพิ่มอีก 7
อ๋อร้านเปิดกี่โมงครับ
เปิด 11 โมงเช้าปิด 4 ทุ่มครับ ทุกวันครับ ร้านเราไม่เคยหยุดเลยครับ
ชอบไหมชอบมาถ่ายกับกมนไหม
ชอบชอบชอบชวนเองนะไม่ต้องมีค่าจ้างก็ได้
ต้องบอกก่อนว่าเรากับยูโดเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมสังกัดมา
ผมมาถ่ายละครเรื่องแรกเรื่องเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษละครเรื่องแรกของเราในวงการประเด็นคือ
ไม่มีใครคุยกับเขาเลย
ใช่โชคดีวันนั้นอ่ะมีเขาที่แบบมาถ่ายด้วยแล้วเขาเป็นคนที่เหมือน friendly มาแบบมาชวนคุยเรารู้สึกว่า <laughs> มันดีมากเลยเว้ยที่แบบเรามีเพื่อนในวงการแล้วอะอะไรเงี้ย
คือเป็นเพื่อนกันมาตอนนั้นไม่เท่าไหร่จบปิดกล้องไปก็ก็นิดนึง
ก็เจอกันบ้างไม่เจอกันบ้าง
แต่มันมีเหตุการณ์
มันมีเหตุที่ทำให้มากลับมาสนิทกันแบบมาก
เพราะอะไรคุณพูดได้ไหมคุณพูด on air ได้ไหมเนี่ย
ๆผมเลิกกับคนคนหนึ่ง ก็เฮ้อแหละช่วงนั้นแล้วเราก็แบบว่าเหมือนเหงาแต่ก่อนหน้านั้นอ่ะมันต้องพูดกันก่อนว่าคือเราพยายามที่จะนัดกันหลายรอบแล้ว
หรอทำไม่ได้อะ
แต่ว่า shot feel นะ
ความเป็นเพื่อนมันจะต้องเป็นอย่างนี้อ่ะต่อค่ะ
คือแบบพยายามจะนัดเจอหลายรอบแต่คือก็ไม่ได้เจอสักทีจนมันเกิดเหตุ
อ๋อ นึกออกแล้วเขาจะนัดเจอเพราะว่าเขาอยากพาสาวมาหาเราเว้ยแล้วก็ไม่ได้เจอกันสักที
ไม่เจอกันทันทีจนเลิก
จนกระทั่ง
จนไม่ตอนนั้นอายยังไม่รู้ด้วย
ได้เจอกันสักทีแล้วฉันก็ถามถึงผู้สาวสรุป
เลิกกันแล้ว
โอ้โหยาวเลย
ไม่แต่ก่อนที่จะเจอกันเนี่ยต้องบอกก่อนว่าคือเราอะไลฟ์ IG เหมือนอยู่ดีๆคุณก็เข้ามาทักว่าเอ้ยเป็นไงบ้างคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็แบบเอ้ยนัดเจอกันไหมอะไรอย่างเงี้ยจังหวะมันแบบว่างกันพอดีก็เลยไปนั่งกินร้านกาแฟแล้วก็นั่นแหละ
เหมือนมารู้จักกันเพราะว่าเพื่อนมีปัญหาชีวิตพอดีอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นก็คือไม่ทำอะไรนอกจากทำบุญ
ใช่ทำบุญแล้วก็เราไปกินข้าวบ้านเขาอะบ่อยมากเป็นช่วงหนึ่งที่
เขาเฟ้งฟางมากเพราะว่าตอนที่เขามีแฟนคือไม่เคยเจอเพื่อน
ดีใจดีใจดีใจ
อันนี้เพื่อนๆมีเหมือนกันไหมคะที่เวลาเพื่อนเรามีแฟนเราจะไม่เคยเจอเพื่อน
เพื่อนต้องเข้าใจ
ใช่แต่เพราะว่าเพื่อนโสดปุ๊บก็คือโอเคได้เจอกันแล้วนั่นแหละก็เลยเป็นความสัมพันธ์แบบว่า โอเคนะแกสู้ๆนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนี้แกทำอะไร
ผมถ่ายละครอยู่
เราตอนนี้ถ่ายอยู่กี่เรื่อง
ก็มีเพราะรักที่ออนอยู่ทางช่อง3เนาะพุธพฤหัสตอนประมาณ สองทุ่มครึ่ง แล้วก็มีป่านางเสือ
อุ้ย
ป่านางเสือคุณชอบดูเหรอ
ฉันชอบดูตอนเด็กๆบุกถ้ำเสือต้องเจอนางเสือ
ต้องเจอผมอันนี้ต้องเจอผม
ว้าคุณเล่นเป็นนางเสือเหรอ
ฉันเล่นเป็นต้นไม้ในป่า <laughs> ก็คือมีป่านางเสือจันทร์ถึงศุกร์ช่วงแบบ
ต้นไม้
1 ทุ่มตรงแล้วก็มีซีรีส์วายให้มันแบบ
สายวายคืออะไรอธิบายให้คนดู
กมน
ฟังหน่อย
วายเนี่ยมันมารากศัพท์มาจากภาษาญี่ปุ่น
ล่าสุด
ลากสับ
ได้นึกว่าเป็นมุกเป็นคำศัพท์มาล่าสัตว์
กรรมการอึ้ง
ฉันว่าฉันก็พูดชัดนะเมื่อกี้รากศัพท์เนี่ยมาจากญี่ปุ่น
ยาโอย YAOI
ตัวจริงเขาเลยเรียกย่อๆว่า Y
หรือยูริก็ได้
ประมาณนั้นแต่ว่าถ้าเป็นแบบว่าใน Worldwide เขาจะเรียกว่า Boy Love BL
Yes
ซึ่งมันก็เป็นเหมือนว่าเป็นซีรีส์เป็นละครที่มี ชายชายเป็นตัวนำเดินเรื่องเนี่ยนะ
เป็นซีรีส์วายเรื่องแรกที่คุณเล่นปะ
ก็ใช่ก็เรื่องแรกแต่ว่าเราเคยเล่นละครที่เป็นออกแนววายมาก่อนก็คือคุณหมีปาฏิหาริย์
คุณเป็นตัวร้ายนี่เรื่องนั้น
ฉันไม่ได้เป็นตัวร้ายแต่ทุกคนชอบบอกว่าฉันเป็นคนที่นอนมันเป็นผักประมาณ10
อ่ะ
กว่า EP แล้วฉันก็ตื่นขึ้นมาฉันก็ได้ผู้
คือปกติมันจะมีตัวละครที่แบบเป็นตัวเดินเรื่องแต่บางคนเป็นตัวยืนก็คือยืนอย่างเดียวบาง
อันนี้ตัวนอน
ไอ้นี่ตัวนอน
ตัวนอน
นอน10 EP ถามจริง ถามจริงได้ค่าตอนครบแบบปกติเหรอ
ก็เยอะอยู่
โห
แค่นอนอย่างเดียวเลยเหรอ
มีนอนด้วยมีโดนปั๊มหัวใจบ้างมีอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยตอนซีนนปั๊มหัวใจเล่นสนุกนะคือหนึ่งเราต้องเล่นไม่รู้เรื่องใช่ปะแต่ตัวเราต้องช่วยเหลือนักแสดงร่วมด้วยกัน
ใช่
เพราะเราไม่ได้ปั๊มจริงมันไม่สามารถถ่ายละครแบบปั๊มจริงได้จริง
ใช่ ใช่คุณต้องเด้งขึ้นมาเอง
แล้วคนที่จะปั๊มให้เราส่วนใหญ่จะเป็นพี่ๆนักแสดงเอ็กซ์ตร้า
ต้องให้จังหวะดีๆคุยดีๆดี
จังหวะนับกันนักแสดงที่ต้องถูกปั๊มหัวใจก็ต้องไปกับเขาด้วยแต่ว่าเรามองไม่เห็นอะไรเราต้องฟังอย่างเดียวเพราะเราอะต้องเล่นแบบสลบอยู่
ใช่ ใช่ ใช่
สนุกมาก
สนุกสนุกสนุก
1 2 3ปั๊มไปไปไป มันอย่างนี้จริงนี่คือโลกแห่งการละคร
ได้
เคยปั๊มจริงไหม
ฉันละครเรื่องแรก Sixth Sense ดิฉันถูกคุณอ้นสราวุธปั๊มหัวใจ
ปั๊มจริงเหรอ
แล้วคุณอ้นสราวุธปั๊มจริงปั๊มหัวใจมืออย่างเงี้ยที่ทำมืออย่างเงี้ย
อ๋อ CPR ใช่ไหม
ตอนนั้นฉันจำได้ซี่โครงจะหักจริงๆ
จริงเพราะว่าปกติอ่ะฉันที่ฉันเล่นซีรีส์ไอ้ล่าสุดที่เป็นซีรีส์วายเนี่ยคือฉันเล่นเป็นหมอซึ่งฉันก็ต้องเรียนรู้การ CPR
เฮ้ยดีอันนี้ดี
แล้วเขาบอกเลยว่าไอ้การ CPR เนี่ยเราทำ CPR ให้มันกลับมาหัวใจเต้นอ่ะคือซี่โครงหักกันเป็นว่าเล่นเลยนะเขาต้องเลือกระหว่างซี่โครงหักกับหัวใจที่มันต้องขึ้นมา
กับหัวใจไม่อยู่ เข้าใจ
ก็ต้องให้เท่าที่จะทำได้
ไม่น่าล่ะคุณอ้นสราวุธอ่ะ
แล้วเขาก็พยายามปังปังปังไง
แต่เขาลืมไปหรือเปล่าว่านี่คือการละคร
เออเป็นกระเพาะ
การละครมันก็สนุกจริง
อ้วน
แย่งซีนมากเนี่ยพอมีเพื่อนแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้
อร่อยมาก
ถ้าสมมติแกไม่เป็นนักแสดงแกอยากเป็นอะไร
อยากเป็นพิธีกร
ออฟไลน์หรือออนไลน์
ทั้งสองอย่าง
ออนไลน์อย่างเช่นรายการอะไรลองพูดดิน่าไงน่าละ
กมน
แต่มันต้องเปลี่ยนชื่อปะ
กมดไหม
ชื่อจริงชื่อจริง
ยูโดไง
ชื่อจริง
อ๋อทันทัศน์ทอทอ
นาย
ททยดททยูโดทันทัศน์
มันดูไม่ค่อยดีเนาะ
แต่ว่าคุณยูโดอ่ะเขาเรียนจบวิศวะนี่
ครับผม
แล้วคุณได้ลองทำงานวิศวะยัง ตั้งแต่จบมา1 ปี
ปั๊ม <laughs> ตอนที่เรียนวิศวะเนี่ยมันก็จะมีช่วงที่มันต้องออกไปฝึกงานวางท่อส่งน้ำมันที่อยู่กลางทะเล
ชอบไหม
เราไม่ชอบตรงอย่างเดียวคือเราไม่ชอบการที่เป็นเหมือนคนทำออฟฟิศที่แบบว่าเราต้องเข้าเวลานี้ออกเวลานี้คือเรารู้สึกว่าการที่เราต้องอยู่ในบล็อกหนึ่งอะทั้งวันอะ
ไม่ชอบ
กูอยู่ไม่ได้
ฝึกงานเสร็จไม่เคยได้ทำงานตรงนี้จริงๆเลย
ไม่เคยพอเราเรียนจบปุ๊บเราก็เข้าวงการเลย
แต่ว่าบ้านคุณมีธุรกิจนี่
บ้านผมมีธุรกิจใช่ครับ
ธุรกิจอะไรคะ
ธุรกิจโรงน้ำแข็งครับ
เขาคือลูกชายเจ้าของโรงน้ำแข็งที่ใหญ่ที่สุดในพิจิตรแล้วเขาอะบอกว่าเขาอะมีโรงน้ำแข็งที่เขาไม่ได้ใช้งานแล้วฉันอยากให้เธอทำอะไรกับตรงนั้นเว้ย
มาทำในนี้ป่ะ
เนี่ยเราลองเปลี่ยนเอาเกษตรผสมผสานไปไว้ในโรงงานน้ำแข็ง
<laughs> ตรงนั้นมีแต่ปูนเลยนะ
ถ้าเธอทำได้เธอจะ
แต่จ้างกมนมาถ่าย
ไม่ต้องจ้างไปให้ฟรี
เฮ้ย
ถ้าทำธุรกิจนั้นขึ้นมาจริงๆฉันแก่งอ่ะเมือกแล้วก็กมนนี่มาดิโรงงานน้ำแข็ง
กว่าฉันจะทำเสร็จ เออ เออ เออเออ
แกถ้าเกิดแกไปกับกมนเรื่อยๆอ่ะแกจะรู้เลยว่าเราไปเจอสถานที่ไปเจอธุรกิจอะไรบางอย่างที่บางทีเขาต่อยอดหรือสร้างสรรค์ขึ้นมาจากสิ่งที่มีเว้ยในชุมชนของเขาในครอบครัวของเขาอ่ะแล้วเราจะรู้สึกแบบเฮ้ยมันน่าชื่นชมมากแล้วเราอยากไปเล่าเราอยากไปเจออยากไปจอยอยากมาบอกทุกคนว่ามันมีสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ย
มันเปิดโลกนะ
เปิดโลกเราไอเดียดีๆอ่ะเรารู้สึกว่ามันเกิดจากการเดินทางไปเจอคน
ใช่ฉันรู้สึกว่าที่ได้ถ่ายเมื่อกี้เดินคุยเมื่อกี้ฉันรู้สึกว่า แกโตขึ้นเยอะมากแล้วก็แบบมองโลกที่กว้างมากขึ้นเยอะอายตอนนั้นกับอายตอนนี้ก็คือเหมือนเป็นแบบคนที่พัฒนาขึ้นทั้งในด้านแบบองค์ความรู้จิตใจแล้วก็แบบทุกๆอย่างอะเปลี่ยนไปจากเมื่อ 3-4 ปีก่อนมากนะ
ในฐานะเพื่อนที่ชวนมาก็แบบเหมือนแบบอยากให้แบบแกได้มาเจอมาจอยแล้วเผื่อแบบสมมติเจอเนี้ยเรารู้สึกว่าพี่นพก็เป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจเว้ยเวลาเรานำเสนอเรื่องราวแต่ละคนในกมน.อ่ะจะมีแบบแฟนเพจมาเม้นเลยว่าแบบเฮ้ยอันเนี้ยเป็น inspiration มากแบบเขาอยากทำสิ่งนี้อยากทำร้านกาแฟเล็กๆแบบนี้อยากเปิดคาเฟ่ homemade แบบนี้อะไรเงี้ย เผื่อแกอยากจะได้ไอเดียแล้วก็
ดีจะส่งไปเรื่อยๆก็
เหมือนกัน
เทปหน้าวันไหนนะ
เทปหน้าวันไหนไม่รู้รู้แต่ว่าชาบูต้องมากินที่นี่นะคะบ้านสวนอบอวลรัก
วันนี้ อร่อยมากจริงๆ
เอ้ยแกพูดอะไรเกี่ยวกับกมน.ให้หน่อยดิมองกล้องเราพูดเลยเกี่ยวกับกมน.พูดเลยพูดเลยแก
อะไรก็ได้
กมน.ก็ มันครับ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> กมน.ขอให้รักกมน.ไปทุกๆวันนะครับผมเป็นเพจที่มีแต่สาระและความน่ารักดูจากสถานที่ที่ไปแล้วก็คนที่มาเป็นคนนี้นะฮะฝากกมน.ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะฮะ
และถ้าอยากรู้จักเพื่อนคนนี้มากขึ้นก็ลองไปเปิด Google ดูนะ <laughs> เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะกมน.อ่ะเราเดินทางกันไปเจอคนอื่นเยอะแยะมากมาย
อ่าฮะ
เป็นคนที่สุดท้ายแล้วเราได้กลายมาเป็นเพื่อนจริงๆผ่านเรื่องราวผ่านเรื่องเล่าผ่านสถานที่ผ่านกิจกรรมดีๆแต่เราก็ลืมไปว่าเฮ้ยจริงๆแล้วในชีวิตเราอ่ะมีเพื่อนดีๆน่ารักน่ารักอยู่เยอะแยะมากมายซึ่งเราเลยรู้สึกว่าเราอยากจะชวนเพื่อนเราให้ลูกเพจของเราได้มารู้จักกับพวกเขายังไงฝากติดตามเพื่อนกมน.ในครั้งต่อๆไปด้วยนะคะ
โอ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ